ชัยธวัชพร้อมแจงศาลรัฐธรรมนูญคดีมาตรา 112 วันที่ 25 ธันวาคมนี้ มั่นใจโทษไม่ถึงขั้นยุบพรรคค่ะ บรรยากาศที่รัฐสภาเมื่อเวลา 8:30 น.นะคะ มีพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายชัยธวัชตุลาธน สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกล เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรลำดับที่ 10 ค่ะนายชัยธวัชนะคะได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดไต่สวนในคดีมาตรา 112 ค่ะว่าตนเองและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาพรรคก้าวไกลรวมไปถึงคณะทำงานด้านกฎหมายของพรรคได้เตรียมความพร้อมและส่งเอกสารคำชี้แจงประกอบการไต่สวนในวันที่ 25 ธันวาคมนี้แล้วและมั่นใจว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลไม่ได้มีความผิดตามร้องและเชื่อว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญไต่สวนเสร็จสิ้นแล้วก็น่าจะมีการนัดอ่านคำวินิจฉัยภายหลังการอ่านคำวินิจฉัยในคดีของนายศักดิ์สยามชิดชอบอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเสร็จสิ้นค่ะส่วนมีความกังวลโทษจะถึงการยุบพรรคก้าวไกลหรือไม่นั้นนายชัยธวัชระบุนะคะว่าคำร้องดังกล่าวเป็นการร้องให้ยุติการกระทำไม่ไปไกลถึงการยุบพรรคและการเสนอร่างกฎหมายใดๆของพรรคก็มั่นใจว่าจะไม่สามารถนำไปสู่การล้มล้างการปกครองได้เพราะจะต้องมีการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญก่อนกฎหมายประกาศใช้ดังนั้นกระบวนการเสนอแก้ไขกฎหมายทุกเรื่องกระบวนการนิติบัญญัติตามรัฐธรรมนูญจะไม่สามารถนำไปสู่การล้มล้างการปกครองได้จึงไม่มีความกังวลใดๆค่ะขณะเดียวกันนะคะการทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาแต่เดิมตั้งใจว่าในวันที่ 21 ธันวาคมช่วงบ่ายจะเชิญแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านมาประชุมกันแต่คงต้องเลื่อนออกไปก่อนค่ะเพราะในวันเดียวกันคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์จะมีการประชุมซึ่งคาดว่าใช้เวลาพอสมควรระหว่างนี้อาจจะเป็นการพูดคุยอย่างเป็นทางการและหลังปีใหม่จะประชุมพรรคฝ่ายค้านอย่างเป็นทางการค่ะส่วนจะมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยหรือไม่นั้นนายชัยธวัชกล่าวนะคะว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้พูดคุยกันค่ะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาทุกพรรครอให้มีการโปรดเกล้าอย่างเป็นทางการโดยพรรคก้าวไกลจะยึดเอาข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นตัวตั้งไม่ได้ตั้งเป้าจะอภิปรายให้ได้สมศักดิ์แจงระเบียบราชทัณฑ์คุมขังนอกเรือนจำออกมาตั้งแต่ปี 2560 ก่อนรับตำแหน่งรัฐมนตรีชี้ไม่ได้เอื้อใครนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมชี้แจงภายหลังมีชื่อตนเข้าไปเกี่ยวข้องกับระเบียบกรมราชทัณฑ์เรือนจำเรื่องการคุมขังนอกเรือนจำว่าเป็นพรบกรมราชทัณฑ์ 2560 ซึ่งต่อเนื่องมาตั้งแต่ที่ตนเองดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแต่ยังไม่แล้วเสร็จตนก็ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีก่อนซึ่งยอมรับว่านี่เป็นกฎหมายที่ดีฉบับหนึ่งและตอนนี้มีอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกคุมขังก็จะทำให้สังคมเข้าใจและเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจ และอธิบายทัณฑวิทยาได้อย่างดียิ่งและในฐานะกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมไม่ได้ไปล้วงลูกขณะเดียวกันยอมรับนะคะว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเข้าเกณฑ์ค่ะเพราะว่าโทษไม่เกิน4ปีไม่ได้เป็นบุคคลที่อยู่ในข่ายน่ากลัวของสังคมเช่นโทษฆ่าข่มขืนซึ่งจำเป็นต้องถูกคุมขังในเรือนจำหากเป็นโทษที่ไม่ได้เป็นภัยต่อสังคมในระบบสากลสามารถคุมขังนอกเรือนจำได้รวมถึงโทษเหลือน้อยส่วนที่มีการมองว่าการออกระเบียบราชทัณฑ์เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณนั้นนายสมศักดิ์เลี่ยงที่จะตอบคำถามแต่บอกว่ากฎหมายเขียนได้ดีหากใช้ถึงระยะเวลา 5 ปีตามมาตรา 43 สามารถแก้ไขได้นายสมศักดิ์ยังปฏิเสธว่าไม่ได้ออกระเบียบรองรับการย้ายไปสังกัดพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเพราะถ้าคิดจะเข้าพรรคเพื่อไทยในขณะนั้นคงทำเสร็จไปแล้ว อย่างไรก็ตามยืนยันว่าการออกระเบียบฉบับนี้เป็นโอกาสของประเทศและโชคดีที่มีเคสสำคัญทำให้คนสนใจซึ่งถ้าอธิบายจะทำให้เข้าใจได้ดีมากแต่ตนไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงที่จะอธิบายแต่วันนี้เห็นมีชื่อตนเข้าไปเกี่ยวข้องจึงต้องพูดให้สังคมเข้าใจค่ะพร้อมกันนี้นายสมศักดิ์เปิดเผยด้วยว่าการออกระเบียบในครั้งนี้มีกลุ่มคนที่จะได้รับการพิจารณากว่าหมื่นคนส่วนจะแปลกหรือไม่ที่ขณะอยู่ต่างประเทศนายทักษิณดูแข็งแรงแต่พอกลับมาถึงไทยกลับป่วยจนต้องเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนายสมศักดิ์ตอบกลับเลยค่ะว่าต้องลองถูกคุมขังสัก 2-3 วันชีวิตมันเครียดถ้าจะต้องเสียอิสรภาพลองเข้าไปสักคืน2คืนจะนอนไม่หลับคนอายุมากมีความดันป่วยเป็นความเสี่ยงที่ผู้บัญชาการเรือนจำหรืออธิบดีกรมราชทัณฑ์จะคุมขังไว้ทุกคนต้องการความปลอดภัยไม่ต้องรับผิดชอบมากเมื่อเกิดขึ้นจึงมีเหตุผลที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อให้ผู้ต้องขังมีความปลอดภัยมากที่สุดค่ะอนุทินขู่สถานบันเทิงนอกโซนนิ่งเปิดถึงตี 4จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกว่าเวลาที่กำหนดต้องถูกดำเนินคดีค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงการลักลอบเปิดสถานบันเทิงถึงตี 4นอกโซนนิ่งอย่างในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามว่าหากอยู่นอกโซนและเปิดบริการและจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินเวลาที่กฎหมายกำหนดก็จะต้องถูกดำเนินคดีค่ะโดยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองต้องกวดขันซึ่งจากการลงพื้นที่ที่อนุญาตก็พบว่านักท่องเที่ยวให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีพร้อมกับระบุนะคะว่ากฎหมายมีช่องเพียงพอที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยได้ถ้าทุกคนปฏิบัติตามและมีความรับผิดชอบต่อสังคมก็ไม่น่าจะมีปัญหาค่ะโดยนายอนุทินยังระบุอีกนะคะว่าจะต้องคิดต่อด้วยว่าถ้าทุกคนให้ความร่วมมือและรักษาระเบียบได้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอันตรายแต่ก็ต้องหาวิธีช่วยเหลือผู้ประกอบการเช่นกันค่ะไม่เช่นนั้นจะเอื้อเฉพาะผู้ที่มีใบอนุญาตซึ่งมีจำนวนน้อยพร้อมยอมรับว่าอาจจะต้องมีการพิจารณาขยายเวลาจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่อแต่ว่าขอรอดูสถานการณ์ก่อนค่ะส่วนแนวโน้มการขยายพื้นที่โซนนิ่งช่วงเทศกาลปีใหม่นั้นนายอนุทินกล่าวว่าต้องพิจารณาเป็นกรณีไป และในวันนี้ตนจะเดินทางไปตรวจเยี่ยมที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะหากได้รับความร่วมมือจากทุกคนรวมไปถึงการรักษากฎหมายมีประสิทธิภาพตนก็จะหารือกับนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นผู้สั่งการให้ใช้นโยบายเหล่านี้ส่วนจะมีการประเมินเมื่อใดนั้นนายอนุทินระบุว่าโดยเร็วที่สุดค่ะทำได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ก็ทำเหมาะสมเมื่อไหร่ก็ทำต้องไปตรวจดูว่ากฎหมายให้ทำได้แค่ไหนแต่สิ่งที่ยากคือการแก้ไขพรบเนื่องจากต้องรอนำเข้าเพื่อพิจารณาในที่ประชุมรัฐสภาวาระต่างๆแต่หากเป็นเรื่องของการประกาศกระทรวงหรือคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีหรือพระราชกำหนดเราก็พยายามดูอยู่ว่าหากเข้าช่องไหนแล้วเป็นประโยชน์ควบคุมได้ก็จะทำค่ะผู้การทางหลวงวางแผนจัดการจราจรปีใหม่ 2567 คาดมีรถเข้าออกกว่า 6 ล้านคันค่ะสั่งเตรียมความพร้อมช่องทางพิเศษเปิดห้องพักฟรี 205 หน่วยบริการทั่วประเทศรองรับการเดินทางของประชาชนพลตำรวจตรีคงกฤษเลิศสิทธิกุลผู้บังคับการทางหลวงนะคะลงพื้นที่ตรวจความพร้อมการจัดการจราจรบนถนนพหลโยธินกิโลเมตรที่ 55 จุดเชื่อมของมอเตอร์เวย์สายตะวันออกและตะวันตกซึ่งเป็นจุดที่มีการจราจรหนาแน่นที่สุดพร้อมรับฟังบรรยายสภาพปัญหาและแนวทางการจัดการจราจรปีใหม่ในจุดดังกล่าวค่ะผู้การทางหลวงนะคะได้มีการกำชับการเตรียมความพร้อมของกำลังพลประสานแขวงการทางตำรวจท้องที่ร่วมสนับสนุนต้องบริหารจัดการการจราจรเปิดช่องทางพิเศษตั้งแต่รถยังไม่ติดโดยประสานการปฏิบัติกับตำรวจนครบาลสอบถามปริมาณรถเพื่อนำมาวิเคราะห์บริหารจัดการและการซ่อมสร้างต่างๆต้องพูดคุยไม่ให้กระทบการจราจรและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุค่ะขณะนี้ตำรวจทางหลวงมีความพร้อมในการจัดการจราจรเตรียมการเปิดช่องทางพิเศษในเส้นทางที่มีการจราจรหนาแน่นประสานส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินการในภาพรวมไว้แล้วพร้อมจัดทำแผนที่แนะนำเส้นทางเลี่ยงเส้นทางรองในการเดินทางการออกประกาศเส้นทางรถบรรทุกห้ามวิ่ง ปีใหม่นี้นะคะกรมทางหลวงได้เปิดใช้มอเตอร์เวย์เพิ่มขึ้นมอเตอร์เวย์สาย M6 ช่วงปากช่องโคราชฟรีตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2566 เป็นต้นไปค่ะและ M81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีเปิดให้วิ่งช่วงวันที่ 28 ธันวาคมถึง 3 มกราคม 2567 ค่ะซึ่งคาดว่านะคะจะมีรถเดินทางเข้าออกไม่น้อยกว่า 6 ล้านถึง 7 ล้านคันค่ะโดยวันที่ 28 29 30 ธันวาคมจะมีการจราจรหนาแน่นมากที่สุดทั้งนี้นะคะได้ขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามกฎจราจรและคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ในการเดินทางง่วงไม่ขับเมาไม่ขับเตรียมความพร้อมทั้งยานพาหนะสภาพร่างกายหากขับรถไม่ไหวต้องการที่พักนะคะตำรวจทางหลวงได้มีการเปิดบริการห้องพักประชาชนฟรี 205 หน่วยบริการทั่วประเทศพร้อมเปิดศูนย์บริการจัดการจราจรตลอด 24 ชั่วโมงในช่วง 7 วันอันตรายจะมีการไลฟ์สดผ่านเพจตำรวจทางหลวงในจุดที่สำคัญที่ประชาชนเดินทางเพื่อที่จะให้ประชาชนที่กำลังจะเดินทางนะคะทราบว่าแต่ละจุดสภาพการจราจรเป็นอย่างไรโดยหากจะสอบถามเส้นทางหรือขอความช่วยเหลือค่ะสามารถที่จะติดต่อตำรวจทางหลวงได้ที่หมายเลข 193 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News